ในคลิปนี้แจ็คซ่าพาซ่อม จะมาติดฟิล์มกระจก แล้วก็ใส่ยางกระจก Dihatsu Mira L แปดสิบ ในขั้นตอนทำความสะอาดกระจก ก็เอาทินเนอร์เช็ดเลยครับ เพราะว่ามันมี สีที่เราพ่นไปแล้วมันเปื้อน ก็เอาทินเนอร์ละลายสีไปเลย อันนี้เดี๋ยวเรา ทำความ เดี๋ยวเรามาแกะฟิล์มอันเก่าออก สู่สภาพแล้ว เป็นรอยเป็นริ้วหลุดไปหมดแล้ว เดี๋ยวเราแกะออกครับ เดี๋ยวเราติดอันใหม่เข้าไป เดี๋ยวนี้ก็มาแกะดู น่าจะลำบากนิดนึงนะ อืมน่าจะลำบากครับ อืม คัตเตอร์ ครับ ก็ ต้อง ทำความสะอาดพื้นกระจกให้มัน สะอาดที่สุดนะครับ ใสอย่าให้มันมีรอยกาวเดิม เพราะเวลาเราติดฟิล์มใหม่เข้าไปเนี่ย มันจะทำให้ ฟิล์มใหม่ที่ติดเนี่ยมันพอง มันก็จะหลุดออกจากกระจกมันก็ไม่สวยนะครับ
ค่อยๆลงไปใช่ไหม มันเบี้ยวไหมข้างล่างต้องเยอะกว่าข้างบนด้วยเหรอ ไม่เป็นไรหรอกคือว่าพ่อตัดเบี้ยวให้มันมีพื้นที่ ค่อยๆค่อยๆไปค่อยๆไป ค่อยๆดึง เออ มีเม็ดดินไหม เม็ดดินเข้ามาที่ฝุ่น ค่อยๆดึงไป ตอนนี้แผ่นเหนียวมากผมดึงไม่ได้แล้ว โอ๊ยพ่อจะหมดแล้วอ่ะ โอ้ยสาดใส่ตู้เย็น
ครับเดี๋ยวเรามาเก็บ งานตัวใส่กระจกหลังครับพอดีซื้อยางกระจกหลังมาใหม่ของเก่ามัน เสื่อมสภาพแล้ว ก็เลยสั่งของมาครับ ยางขอบกระจกหลัง Dihatsu Mira นี่คือเทคนิคการเอายางกระจก ใส่ลงใน ร่องกระจกนะครับ ก็คืองัดเอา ตัวนี้แหย่เข้าไป ครับแย่แล้วก็งัดยางออกมา ดึงเหมือนเราดึงยางมาครับไม่เป็นไรอันนั้นแตกไม่เป็นไร ตัว นะครับดึงมาอย่างนี้ ครับดึงมา แล้วก็กลับด้านมันดึงมาเรื่อยๆ อ่าอย่างนี้ อืม ครับดึงมาเรื่อยๆ อืม เนี่ย โอเคเดี๋ยวผมจะเอา ก้นแปรงฟันสอดแทนแล้วกันครับอย่างนี้เลยอ่า อ่ะ ดันมา อ่ะ ปึ๊บโม อืม นะมันต้องกดจากข้างบนลงมาด้วย แม่ ครับส่วนตรงมุมมันก็จะดึงยากหน่อยก็อาจจะใช้ประแจ L แบบเมื่อกี้ตัวงอๆอย่างนี้สอดเข้าไป แล้วก็ดึงออกมา ครับดึงขอบยางออกมา ดึงไปเรื่อย ดึงไป อ่า อ่าครับใกล้ครบรอบแล้ว โอเค ครบรอบแล้วครับ รอบเราก็ไล่ กดยางซีลให้มัน ลงลึกๆ อ่ะ เคยดึงกระจกลงมาครับ ก็เดี๋ยวกล้องไปถ่ายข้างนอกหน่อยครับเวลาดึงลงมาเป็นเป็นไงครับ ไล่รอบๆแล้วเสร็จแล้วถ่ายไปเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างนอกเป็นยังไงบ้างโอเค โอเคเรียบร้อย เรียบร้อยครับ ของใหม่ดูดีเลย โอเคครับ โอเคกระจกหลัง ติดฟิล์มเรียบร้อย แล้วก็ใส่ยางกระจกเรียบร้อยครับก็ประมาณนี้